เจนนี่หน่อย เจนนี่เล่นเก่งอ่ะ ตบมือเจนนี่หน่อย ตบมือหน่อยลูก ตบมือเจนนี่หน่อย
เย้
เจนนี่เล่นเก่ง ตบมือหน่อย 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 โอ้ เก่ง
เครื่องช็อตวันนี้
แม่เล่นเก่งอ่ะ แม่เล่นเก่ง เนี่ยแม่เล่นเก่งมากเลย แม่เล่นเก่ง แม่ number one ไหม
แม่หน่อย
แม่ number one ไหมแม่ number one ไหมแม่ number one ไหมไหนไหนทำปากจูทำปากจูให้แม่ดิทำปากจูแม่ดิโอ้โอ้เรียกพ่อเต้าดิเรียกพ่อเต้าพ่อเต้าเรียกพ่อเต้าดิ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 
พ่อเท่าเรียก
พ่อเท่า
พ่อเท่าเรียกยูจิน
พ่อเต้าปั๊บตึงเด้งตึงปั๊บปั๊บเด้งตึงปั๊บเด้งตึงปั๊บปั๊บเด้งตึง
เคลื่อนอยู่เคลื่อน
ปั๊บเด้งตึงปั๊บปั๊บเด้งตึงปั๊บเด้งตึงปั๊บปั๊บเด้งตึง
ตกใจอยู่ตกใจ
ในลำนี่ลำลำลำกับพระเจ้านี่ลำกับพระเจ้าปั๊บเด้งตึงปั๊บอะเด้งตึงปั๊บอะเด้งตึงปั๊บอะเด้งตึง
งงแม่
นู่นนู่นนู่นแหมแหมสวยไหมแหมสวยไหม
เฮ้ยเจนนี่
ใครอะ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 เจนนี่ไหม